ถือว่าได้เลิกแล้วเนาะกับการแบบบวงสรวงเปิดกล้อง
ค่ะ
ยังไงตื่นเต้นขนาดไหนคะเพราะว่าซุ่มซ้อมกันมานาน
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่จะได้เริ่มโปรเจกต์นี้ค่ะ
เพราะว่าเราอยู่กับมันมานานเหมือนกันใช่แล้วก็ได้ลงลึกเกี่ยวกับ
ใช่
character ตัวละครมากขึ้นได้รู้จักเขามากขึ้นได้รู้จักกันและกันมากขึ้น
ใช่วันนั้นแบบมี read through เบาๆ แล้วก็แบบ โอ้ yes ซับซ้อน
ซับซ้อนซับซ้อนมากคือถ้า
เลยค่ะ
pilot น่าจะที่เห็นน่าจะไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของเรื่องที่เกิด่
ใช
ใช่ค่ะก็อยากให้รอติดตามมากๆเพราะว่าเรานั่งอ่านเองก็ยังสนุก
ใช่ อย่างที่พี่เจมส์พี่บอสบอกว่ามันจะเป็นหลายๆ multiverse แล้วก็หลาย
ใช
ๆ อายุ
่
แล้วก็หลาย ๆ ยุค
เออ
หลายยุคจริง
หลายยุค
เออเป็นอีกช่วงที่เหมือนงานแบบลุมเนาะ ต้องทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันเลย
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างต้องดูแลตัวเองขนาดไหนคะ
มากๆค่ะ คือห้ามเจ็บห้ามป่วยเลยค่ะ
ใช่ตอนนี้ก็นอนนอนเยอะๆเพราะว่าทำงานแทบจะไม่มีวันหยุดเลย
ใช่ค่ะยาวยิงยาวเลย
ยิงยาว
แต่ก่อนหน้านี้เหมือนบอกว่ารับพักผ่อนน้อยกันทั้งคู่เลย
อ๋อตอนนี้น้อยกว่าเดิมอีกค่ะ <laughs> ตอนนี้น้อยกว่าเดิมอีก
ใช่ตอนนั้นว่าน้อยแล้วตอนนี้น้อยกว่าเดิมค่ะ
เออ
กลัวมันจะมาเช็คบิลตามหลังไหมเพราะว่าเราทำงานแบบถี่เยอะแล้วมันไม่มีเวลาเลย
กลัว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 ค่ะกลัวอยู่แล้วเพราะว่าไม่อยากคนเรามันก็ไม่อยากเจ็บไม่อยากป่วยอยู่แล้วค่ะใช่
ใช่เราแบบความรับผิดชอบเยอะ
ใช่ใช่
มากๆไม่สามารถเลยที่จะ
ทีต้องได้ขอแบบว่าเบาๆงานลงหน่อยหรือว่าจัดคิวอะไรให้เรามีวันพัก
อ๋อตอนนี้พวกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยเบาแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้จะอยู่แต่กับกองละครซะส่วนใหญ่
ใช่ ใช่ก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอแฟนๆแต่ว่าเราก็จะแบบตั้งใจให้ได้ดูในปีหน้า
ใช่ ใช่ตั้งใจทำผลงานเต็มที่ค่ะ
แต่เดี๋ยวก็ต้องหายไปถ่ายอีก4 เดือนที่ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ต่างประเทศแค่
แค่
week หนึ่ง เอ้ยคุณไหนนะพี่จี้
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
แล้วแบบ week สอง week ละกั่นค่ะ
เออใช ใช่
เอออย่างเบคเองก็ต้องเตรียม fan meet ตัวเอง
อ่
ใช
ด้วย
า
่ใช่
ยังไงบ้างคะตอนนี้เตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้ว
ก็เยอะอยู่ค่ะ คือหนูก็เข้าประชุมกับพี่ๆตลอดเวลาเขาคุยเรื่อง fan meet แล้วก็เดี๋ยวจะขายบัตรแล้วนะคะ วันที่ 26 November นี้นะคะ 10 โมงทางไทย Ticket Major นะคะ แล้วก็ถ้าใครสามารถมาไม่ได้ก็live streaming 799 บาทค่ะ
แฟนๆกลัวกดบัตรไม่ทันหนูมีคาถาไหมลูก
กดได้อยู่แล้วเชื่อหนูทำได
เออ อุ้ยแล้วถ้าไม่ทันทำไงหนูจะต้องสวดภาวนาให้แฟนๆนิดนึง
้ สาธุ
ไปเรียนมาจากไหน เออเบคเห็นว่า
ทำถึงมาก
fan meet นี้เบคก็แบบ ลดหุ่นดูแลตัวเองอะไรเงี้ย
ใช่ลดหุ่นดูแลตัวเอง แล้วก็แบบ มีหลาย ๆ โชว์ที่ ตั้งใจทำมาให้ทุกคนดู แล้วก็อยากให้ enjoy ไปในวันนั้นจริง ๆ เพราะว่ารู้ว่าวันนั้นเป็นวันที่ใกล้คริสต์มาสด้วย แล้วก็แบบ ใครที่ต้องบินมาหามาดูอะไรเงี้ย ก็อยากทำให้มันเป็น special memory กับพวกเราค่ะ
ต้องแต่งทีมสายแคมป์เลยไหมคะ
ถ่ายแคมป์เหรอ ใช่ เราจะไป camping กัน
เออ
ก็รอดูชุดมามีฮันนี่แฟนจานะคะ ว่าจะมาในธีมแบบไหน
เออพี่ปินเตรียมชุดแคมป์ยังคะ
เป็นต้นไม้ได้ไหม
<laughs> ต้นคริสต์มาสเหรอ
คริสต์มาสคริสต์มาส
เป็นต้นคริสต์มาสเลย
เออเออ
เออ
เออแสดงว่าไปแน่นอน
ไม่รู้
เออ
ไปสิไปสิ
เออก็ต้องไปนิดนึง
ไปไปไปค่ะ
ใช่ไหม
พูดถึงแรง support วันนี้หน่อยเห็นบอกแฟนมารอเต็มเลยนี่ของคนของขวัญเต็มไปหมดเลยวันนี้แบบ
โอ
เป็น้ไงบ้างที่แบบเขาอยู่กับเรามาแบบไม่ทิ้งเราเลย
น่ารัก
น่ารักน่ารักเสมอเลย
จริงๆ เห็นตั้งแต่มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วด้วยแล้วแบบโอ้ งานเริ่มวันนี้มาตั้งแต่เมื่อคืนน่ารักมากค่ะ
ตกใจ มาแคมป์มาแคมป์
มา camping ไงมาซ้อม camping
แต่แฟนๆก็เปย์หนักเหมือนเดิมจัดใหญ่จัดจุกเลย
อ่า
เกรงใจมากแล้ว
ใช
ไปลอง่ไล่นับดูยัง
ยังเลยค่ะ
มีเงิน7 หลักกับทองแท่งด้วยนะ
จริงเหรอคะโอ้เก้รงใจเกรงใจมาก
โอ เกรงใจจริงๆตอนแรกแบบโอ้ยวันนี้รับด้วยเหรอคะ
เกรงใจมากนั่งคุยกันในรถว่าแบบ วันนี้รับของด้วยเหรอคะ
ใช
แบบพอมาเห็นก็
่ เออใช่
โอ้ my god
เดี๋ยวแฟนๆบอกว่าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
อ่า
โอ้แค่นี้ก็น่ารักมากๆแล้วค่ะ
โอ้ ใช่ค่ะมาหากันก็ดีใจมากแล้วอยู่ด้ว่ยกัน
ใช แค่ได้เจอหน้าเนาะ
ใช่
เห็นล่าสุดแฟนคลับพี่ปิงก็ไปทำบุญ
มาทำบุญแบบมูลนิธิกระจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเห็นฟินเห็นตลอดใช่ค่ะฟินเห็นทุกๆแพลตฟอร์มที่ทุกคนไปทำบุญก็อนุโมทนาค่ะยินดีมากๆก็หนูก็ทำบุญให้พี่ๆเหมือนกันแบบว่าวันไหนไปทำบุญก็นึกถึงตลอดค่ะ
จะมีโปรเจกต์ร่วมกันไหมคะชวนแฟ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 น
<laughs> สิ้นปงสิ้นปีอะไรอย่างเงี้ย
อยาก อยากทำนะจริงๆอ่ะแบบหนูไปทำบุญกับคุณแม่ค่อนข้างบ่อยก็เดี๋ยววันไหนคุยกันแล้วไปด้วยกันนะคะ เชิญชวนเลย
ชวนเลย
ทำบุญด้วยกันค่ะ
โอเคเนาะโอเคค่ะอ่ะเดี๋ยว insert คู่ลูก
ได้ค่ะ
เฮ้ย
ไม่โสดแล้วหนึ่ง